ฮัลโหลครับอ่าก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง thread นะฮะ ก็จะอัดวิดีโอไว้ อ่าเผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง ก็จะอธิบาย ช้าๆแล้วกัน โอเคครับอันดับแรก thread คืออะไรนี่ผมไม่กล่าวไปสืบใน Google เอาเอง โอเค ในที่นี้นี่ผมทำสไลด์นะ อันนี้บอกว่าการเขียนโปรแกรมด้วย thread จะต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างสูง เพราะว่า thread เนี่ย ลองนึกภาพ thread ว่ามันทำงานคู่ขนาน แล้วก็ต่างคนต่างทำงานกันเอง โดยที่ว่าไม่สนอีกตัวหนึ่ง เพราะงั้นมันจึงต้องมีการจัดการ thread ใน Java เนี่ย เราจะมีการใช้งาน thread อยู่ สอง แบบ ก็คือการถ่ายทอดจาก class thread ก็คือ extend มากับ implement interface runnable ประมาณนี้ครับ นี่ก็ถามว่า thread กับ runnable มันต่างกันยังไง โอเค มาดูในที่นี้ ผมมันจะนี่นะฮะ ลิงก์ โอเค นี่คือลิงก์ ก็จะถามว่า thread กับ runnable มันต่างกันยังไง thread เขาบอกว่า thread เนี่ยเป็นคลาสซึ่งบรรจุ method ต่างๆ ที่ทำงานเกี่ยวกับ thread ไว้ ส่วน runnable เนี่ยเป็นแค่ interface ซึ่งบรรจุแค่ abstract run runnable เป็นคล้ายๆฉบับย่อของ thread คือจะมี method run อย่างเดียว แต่ runnable จะไม่สามารถ run thread ได้ด้วยตัวของมันเอง จึงต้องทำการ instance ของ thread แล้วก็ผ่าน runnable อันนี้อาจจะงง ทีนี้ผมผมมาดูในโค้ดตัวนี้ สังเกตไหมฮะ มาดูในส่วนของนี่ สมมตินี่คือ class producer implement runnable สังเกตว่าสมมุติว่าถ้าผมจะ run ผมก็ต้อง instance thread ขึ้นมาก่อน ถูกไหมฮะ implement หรือ interface อะไรเนี่ย ก็ไปศึกษาเอาในเรื่องมันเป็นเรื่องของ โอ โอ นะฮะ โอเค นี่เราเราเข้าใจนะว่า thread กับ runnable ต่างกันยังไง โอเค มาดูโจทย์ดีกว่า โจทย์เขาให้ทำอะไร อ่าห้าคะแนน โอเคนะ มันก็ง่ายๆ จงเขียนโปรแกรมจำลองการทำงานปัญหา read writer กับ writer มี thread ผู้อ่าน ห้า thread thread ผู้เขียน สอง thread thread ทั้งหมดใช้หน่วยความจำหรือตัวแปรเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นพวก value ที่แชร์ด้วยกัน thread ทั้งหมดสุ่มเวลาที่ต้องการอ่านเขียนและทำการอ่านเขียนไปเรื่อยจนกว่ายกเลิกการทำงานโปรแกรม thread ผู้อ่านสามารถอ่านข้อมูลได้ทีละ thread สามารถเขียนก็ก็ต่อเมื่อไม่มี thread ใดอ่านหรือเขียนอยู่ โอเค นี่คือการเกริ่นยาวๆ งั้นต่อมามาดูแนวคิด สมมุติผมจะสร้าง class thread ผมอาจจะต้องสร้าง object ตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือ object ที่ทำหน้าที่เป็น reader กับ writer ตามโจทย์ ถูกไหมฮะ ซึ่งไอ้ object reader writer ตัวนี้อ่ะมันก็มีคุณสมบัติของ thread ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่า reference ของ Java thread มันมีไว้ทำอะไร โอเค มาดูในส่วนของสุ่มเวลา สุ่มเวลาเนี่ย มันก็คือ class random ก็ได้อาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้เราจะเรียก random ขึ้นมา จริงๆ random ของ Java ผมไม่รู้นะว่า seed มันเกาะกันหรือเปล่า แต่โอเค เราใช้ class random อันนี้เข้าใจคอนเซ็ปต์ง่ายๆ Control C เปิดปิดผมก็ให้สั่งแค่ run thread อะไรขึ้นมาง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรมาก โอเค มาดูส่วนนี้ นี่คือ main ครับ main สมมติผมสร้าง class thread mini project ผม new thread prototype ขึ้นมา นี่คือ thread ต้นแบบ prototype เนี่ยแปลว่าต้นแบบ ผมจะเปิด Google แปลคู่ไปเลยนะ prototype เนี่ยแปลว่าต้นแบบ อาจจะได้ยินจากเกม prototype เฮ้ย คุณลองทำตัว prototype ไหมผมดูซิอะไรเนี่ย ซึ่งมันหมายความว่าตัวต้นแบบมันไม่ได้หมายถึงเกม prototype ของค่าย Activision คือต้นต้นต้นเขาหรือต้นตระกูลเป็นตัวต้นแบบ อาจจะเหมือนคล้ายตัว demo ก็ได้ โอเคกลับมา ผมก็สร้าง class new reader กับ writer ขึ้นมา ซึ่งตรงตามโจทย์เงื่อนไข ห้า thread reader สอง thread writer ซึ่งผมก็เอาเจ้าตัว thread ตัวเนี้ยที่เป็นตัวต้นแบบเนี่ยไปเป็น parameter ในการ instance reader กับ instance writer ส่วนเจ้าด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นหมายเลข เช่น reader หมายเลขหนึ่ง reader หมายเลขสอง reader หมายเลขสาม writer หมายเลขหนึ่งแล้วผมก็สั่ง start มันขึ้นมา ถามว่าแล้วผมรู้ได้ไงต้อง start นี่มันเป็น thread สมมติผมอยากจะให้มันทำงาน อันดับแรกเลยผมต้องสั่งมัน start ขึ้นมาก่อน งั้นผมจะรู้ได้ยังไงล่ะ ผมต้องไปอ่าน reference นี่ครับ reference ของมัน ดึงมาจาก document ของ Oracle มาดูในส่วนของ start ผมเม้นไฮไลท์ไว้ละ Call this thread to begin execution ให้ thread เริ่มต้นการทำงานคือ execution อะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ้เจ้าตัว เจ วี เอ็ม ตัวเนี้ย มันก็จะไป call run method ของ thread นี้ งั้นแสดงว่าถ้าผมสั่ง start มันก็จะไป run method run โดยอัตโนมัติเลย นี่ฮะ method run ซึ่ง method run เนี่ย มันก็คือ construct มา มัน มันแตกมาจาก separate ของ runnable object อะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า runnable กับ thread เนี่ย มันต่างกันยังไง โอเค นี้กลับมาดูที่โค้ดต่อ โอเค หลังจากนั้นต่อมา ผมก็ต้องคิดว่าผมจะทำยังไง เนี่ยดูตัวเต็มนะ value คือตัวแปรที่จะใช้ร่วมกันระหว่าง thread นี่คือ thread prototype นะ reader ไว้นับจำนวน thread ที่กำลังอ่านอยู่ reader writer object this thread class random นี้ทุกคนรู้แล้ว random ขึ้นมา แล้วทำไม this thread ผมต้องสร้างมันมาล่ะ เออว่าผมจะสร้างมันทำไม แล้วไอ้อันนี้อ่านว่าอะไรวะ occupy occup occupy อะไรนี่แหละมั้ง อ่านไม่ค่อยออก มันแปลว่าอะไร สมมติ occupy โอเค ผมจะ search ให้ดู แปลว่าที่ถูกครอบครอง นั่นแสดงว่าผมใช้ตัวแปร boolean มาเพื่อสื่อความหมายว่า ตอนนี้นะ ในส่วนข้อมูลที่กำลังอ่านเขียนอยู่ มี thread ไหนครอบครองอยู่หรือเปล่า โอเค แล้ว thread object มีไว้ทำไม ต่อมาผมเขียนไปออกแล้วว่าทำไมเราต้องสร้าง thread ที่เป็น type object ลองคิดดูนะครับว่า thread แต่ละอันเนี่ย มันต้องทำงานประสานกัน เหมือนนักบอลในสนาม ต้องมีการคุย ต้องมีการสื่อสาร ต้องมีการมองเพื่อน เพื่อให้ทีมเนี่ยมันทำงานประสานกันได้ แต่ทีนี้เราลองคิดว่า thread เนี่ย มันไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง มันคิดไม่เป็นครับ มันทำงานตามคำสั่งใน method ที่มันได้รับตาม statement เพราะงั้นเราจึงต้องมีตัวจัดการ thread เขาเรียก management thread มันให้มันทำงานดี ซึ่งเจ้า Java เนี่ยก็จะมี สอง ตัวให้ใช้ก็คือ lock กับ synchronize ผมจะไม่ขอลงรายละเอียด lock ผมจะพูดถึง synchronize เพราะผมจะใช้ synchronize มาทำ lock เนี่ยก็ไปหาอ่านได้ จริงๆเจ้าตัว lock นี้ถ้าไม่แน่ใจนี่มันมามาหลัง synchronize อันนี้ผมจำไม่ได้นะ งั้นถาม โอเค ผมได้แนวคิดแล้ว ผมต้องการให้ thread แต่ละอันเนี่ย มันทำงานประสานกัน แสดงว่าผมควรใช้ synchronize method แล้วก็ต่อมา อ้าว ถามมาคำถามเดิมแล้วทำไม this thread ต้องเป็น type object ล่ะ คำถามเดิม เพราะว่าการที่จะให้มันทำงานประสานกันนะมันต้องมี method บางอย่าง เช่น รอนะ หยุดนะ เดินนะ อะไรประมาณแบบนี้ ใช่ไหมฮะ งั้นเรามาดูในส่วนของ type object อันนี้ผม reference อ้างอิงจาก Google Doc นะอ่าผู้ผิด Oracle Doc มาดูในส่วนอ้างอิงนี่นะ นี่คือ class object ผมจะดูเจ้าตัวนี้ครับ wait เห็นไหมครับว่าใน object type เนี่ยมี wait method มี notify มี notify all wait ก็คือการรอให้ thread มันทำงานอยู่ ซึ่งมัน invoke invoke นี่คืออะไร เปิด เปิด ซึ่งมันจะเรียก เจ้าตัว method notify หรือ notify all ในการปลุก thread เจ้าตัวนี้นึกออกไหมฮะ Wait คือสั่งให้รอ notify คืออะไร notify all คืออะไร มาดู notify wake up a single thread ปลุก thread ตัวเดียว wake up all thread ปลุก thread ทั้งหมดเลยที่รอ โอเค กลับมาที่สไลด์ งั้นแสดงว่าผมต้องใช้เจ้าตัว method บอกให้ thread ตัวนี้รอนะ thread ตัวนี้ thread ตัวอื่นกำลังเขียนข้อมูลอยู่ thread ตัวอื่นรอก่อน โอเค ถ้าสมมติผมเขียนข้อมูลเสร็จแล้ว thread ตัวนี้เขียนข้อมูลเสร็จ เออ ฉันเขียนข้อมูลเสร็จแล้ว thread อื่นเข้ามาเขียนข้อมูลได้ เชิญ ก็จะ wake up ขึ้นมา ประมาณนี้ มาดูในส่วน wait ผมอธิบายไปแล้ว งั้นเราจะเอาประยุกต์เนี่ยไปใช้ยังไง มาดูในส่วนนี้ครับ ผมบอกว่าเราจะอนุมาน this thread ให้เป็น critical section critical section คืออะไร มันก็คือส่วนของการเขาเรียกว่าไม่ให้เจ้าตัว thread เนี่ยมามายุ่ง มายุ่งเกี่ยว เป็นมันเป็นส่วนที่ critical เป็นส่วนที่สำคัญ อย่างตามถ้าเราบอกใน Wikipedia มา concurrent programming อันนี้ตรงตัวเลย Critical section is a piece of a code that accelerates a share resource เป็นส่วนหนึ่งของโค้ดที่ access อืม ที่จะวิธีการเข้าถึงในการแชร์แชร์ resource แชร์พวก value กันเห็นไหมตรงตามคอนเซปต์โจทย์ต้องการการแชร์ value ถูกไหมครับ ถูกต้อง เพราะงั้นเราจะอนุมานว่าโจทย์ตัวนี้มันคือ critical section โอเค constructor มันก็จะทำการ instance object โดยมี parameter value เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นที่จะใช้ thread อื่น อันนี้ผมยังไม่ลง มาดูในส่วนนี้ write นี่คือ method write ที่อยู่ในเจ้าตัวนี้ดูนะฮะ ซูม นี่คือ thread prototype มี private value มี boolean มีอะไร มี random r new random นี่คือ constructor ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่เรา new class เจ้าตัวนี้หรือ instance class ตัวนี้ขึ้นมา มันก็ต้องรับ parameter ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราไม่มี default เอ้ยถ้าเราไม่มีใส่ค่าไป อาจจะเป็น default parameter ได้ไหมอ่ะโอเค ผมใส่ค่าเข้าไป ผม value เซตค่าค่าหนึ่งเพื่อที่จะมาแชร์ new object เห็นไหมพอผม this thread มาปั๊บ ผมทำการ instance มาละนี่คือผมประกาศการ reference ผม reference มาแล้วแล้วผมก็เอา reference มา new new object โอเค งั้นแสดงว่าเจ้าตัว object ตัวเนี้ย this thread มันจะอยู่ใน object ตัวนี้นะ โอเค แล้วในนี้มี method write แล้วก็มี method read ซึ่งเป็น public เพราะต้องการให้ access ได้จาก class class อื่น โอเค กลับมาในส่วนสไลด์ int คือหมายเลขประจำตัว thread write คือหมายเลขประจำตัว thread เพราะว่าผมต้องการให้ print เช่น หมายเลขประจำตัว thread คือหนึ่งผมต้องการให้ ดับเบิลยู หนึ่ง is writing บอกว่า thread หนึ่งกำลังเขียนอยู่ thread สองกำลังเขียนอยู่ ประมาณนี้นะฮะ ส่วน v คือค่า value ที่จะทำให้เปลี่ยนแปลง thread ครั้งเท่าไหร่ ก็หมายความว่า ทุกครั้งที่ thread write ทำงาน มันอาจจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ value ที่เราแชร์อยู่ เช่น บวก value ไปหนึ่งลบ value ไปหนึ่งอะไรประมาณนี้ นี่คืออนุมานเราสมมุติเจ้าตัวนี้อาจจะเป็น boolean คอยบอกสถานะ เพื่อไม่ให้ thread writer thread reader มัน access data ได้พร้อมกัน มันต้องใช้ method synchronize เพื่อให้เจ้าตัวนี้มันทำงานประสานงานกับเจ้าตัว thread อื่นๆอาจจะงงว่า เฮ้ย มันคืออะไรงั้นเรามาดูในส่วนนี้ synchronization บางคนอาจจะงง อ่า provide two basic synchronization เรามาดูส่วนนี้ คือการ programming อ่ะสิ่งที่ผมให้ความสำคัญก็คือ Google ครับ search หาไปใน Google ถึงแม้เป็นภาษาอังกฤษ ก็ต้องพยายามอ่านนะ ประมาณนั้นโอเค โอเค มาดูส่วนนี้ หลังจากที่ผม write สมมติผมสั่ง method write ทำงาน ผมจะให้เจ้าตัว object ที่ผมประกาศไว้ this thread object เพื่อที่ให้มันเป็นส่วน critical section มาทำการ synchronize กัน โดยที่ว่ามี try catch เพื่อ debug ป้องกัน error ว่าไปอันดับแรกพอเจ้าตัวนี้ dot write ทำงานปั๊บ random เลยครับ random สุ่มเวลา มันก็จะมาเช็คใน copy ตัวนี้ ว่าเฮ้ย ตอนนี้นะ มีให้เจ้าตัว copy นะมันบอกว่าให้สมมุติ มี thread ไหนเนี่ยอ่านอยู่หรือเปล่า ถ้า thread มี thread อ่านอยู่ copy จะกลายเป็นจริง หรือมี thread ไหนมี thread ที่เป็น reader อ่านมากกว่าศูนย์หรือเปล่า หรือ